สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่แหม่มน้องหลุยก็เข้าครัวกับครัวแม่แหม่มนะคะทุกคน วันนี้
เสนอเมนู
ตามคำเรียกร้อง ใช่ไหมน้องหลุยที่แม่บอกว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลาให้น้องหลุยทานนี่เลย
นะครับ
น่ากินจัด
บะเริ่มเทิม
เยอะมาก
เอาแบบไม่เผ็ดนะคะ วันนี้เอาใจหลุยโซโย
เฮ้ยหลุยหลุยสวยมากนะ
อ๋อหลุยสวยมากเหรอไม่ใช่หลุยหล่อมากเหรอเอาหล่อมากดีกว่าสวยมากมันซ้ำมาลี
ไม่แม่ อ่ะอันเดียวกันครับลูกแก๊งลูกแก๊ง
อ่าหลุยหล่อมากดีกว่า เชื่อแม่ นี่นะ
นี่ตามจริงอ่ะกุ้งแช่มันต้องอย่างนี้อ่ะถูกแล้วประมาณนี้
ไหน
ใช่ครับ
อ่าจริงๆมันต้องเป็นมะระนะทุกคน แต่ว่า
แตงนี่แหละ
ใช่น้องหลุยเขาไม่ชอบกินมะระเขาขม แต่ว่าก็เลยเอาแตงมาให้
หืม
อืม
เป็นไงชอบใช่ไหมล่ะ
อร่อย ไม่เผ็ด
เห็นไหม
เปรี้ยวๆนะ
ใช่
นี่
เปรี้ยวจัดเลย
ซีฟู้ดนะคะซีฟู้ดของเรา
ตำเอง
ช่ำๆใช่ทำเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ปั่นนะตำเอาเองแบบ
อืม
ยอดอะ
ใช้พริกเขียวเนี่ย
พริกเขียวห้าเม็ดพริกแดงห้าเม็ดกระเทียม แล้วก็ผักชีหนึ่งต้นนะคะ ไปเลยค่ะ ไป
ว้าว วันนี้คือจะกินหมดหมดนี่เลย
เป็นไง
ชอบ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อืม
ไม่เอาซาวแต่วันนี้เอาให้หมดนะ
เอาให้หมดนะจัดให้หมดเลย อืม
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยเนาะ
อันนี้มาลีอยาก แบบซิซัดแม่แหม่มเลยจัดให้เป็นแบบเม็ดเบิ่มเทิมเสริมเทิมเอากินกินโชว์เด้เมื่อกี้บอกไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ
เผ็ด
นั่นแล้วบอกว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดว่ะทุกคน
เผ็ดอยู่ครับแม่
มีการให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้เลย
อะไร
อ่ะเอาคนละเม็ดอ่ะคนละเม็ดนี่นะทุกคน
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย
เออไม่เป็นไร อืมมาแจกฟอง นี่นะของของแม่แหม่มนะไปเลยค่ะ อืม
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 ไอ้ลุยเอาดิ
อืม
อืมเผ็ดมากเลย
แซ่บ เมนูนี้แกให้เต็มสิบอีกกุ้งพอดีแบบพอดีมากไม่ใหญ่และไม่เล็กเกิน
ไม่ขาวด้วย
เหรอ อืม เป็นไงล่ะ
อื
เป็นไงล่ะพริกเม็ดหนึ่งเป็นไงล่ะ
คลิปล่าสุดเมื่อวานนี้จะสองหมื่นวิวแล้วเนี่ย
ว้าวแม่แหม่มก็ขอขอบท่านผู้ชม
ขอบคุณ
เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่แหม่มนะคะจะแสน sub แล้วนะแม่มลีเนาะ
ไม่ว่าข้างล่าง
อืมหลุยเนี่ยไม่มีมารยาทเลยมาตรงนี้
อืม
อืม
ใช่เลยครับใช่เลย
แล้วก็จัดจัดไปค่ะคำใหญ่ๆโตๆโอ้สำหรับแม่แหม่มต้องแบบนี้
อืม
อืม
นี่ทุกคนดู นี่เด้อทุกคนแล้วก็พริกตามสักหน่อยหนึ่งเข้าปากเลยค่ะลุยอือหือ อือหือ
อืม เยอะมาก
อืม
ขนาดเนี่ยผมกินไปประมาณเจ็ดแปดตัวแล้วนะหางกุ้งไอ้ลูกอีกกินเป็นสิบอะ
โคตรเยอะ
เยอะมากนะแม่เท่าไหร่นะแม่โดยงบประมาณ
กุ้งสามร้อย
สามร้อย เพราะว่าหนูเคยไปสั่งร้านข้าวอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาสองร้อยกว่าบาทแล้วไอ้ร้อยยี่สิบบาทร้อยแปดสิบร้อยยี่ได้ประมาณหกตัวขนาดนี้เอง
อร่อยมากเลย ต้องแบบนี้เลย เนี่ย ตีปูดของเรานะสำหรับไอ้ลุยมันไม่เผ็ดตามใจน้องลุยมันไปค่ะ อือหือ
เผ็ดปลาย
เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก
ใช่
อืม เอาแบบบึ้มบ้ามให้แม่ดิ
อือหือ
สามตัวอืม
เริ่มจุกแล้วเนี่ยครับ
อืมอย่าจุกอย่าจุก
เป็นสิบแล้วอ่ะ
นี่บึ้มบ้ามซัมเบ้ให้แม่หน่อยดิ
อืมดูหางกุ้งไอ้ลุยเนาะ
คนดูเขาดูอยู่ด้วย
อันพี่ตาโชว์นะบุมบัม เนี่ยยังกินน้อยอยู่เลยเนี่ยโอ้โหพริกก็ทิ้ง
อืมอ่ะฟังเนี่ยอืม
นี่นะครับเพื่อแม่
หยิบไป
เพื่อหลุย
อืม
อืม
บึ้มบ้ามซัมเบ้
โอ้โห
อืม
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 แซ่บ
แซ่บจริง
อืม
ไปค่ะทุกคน โอ้โหไปค่ะ อือหือ อือ
โหมันนับมันนับมันมีกี่ตัว
สิบเอ็ดสิบสองตัว
อือหือ
เยอะมากอะไรแกเผ็ดมีอะไรข้างล่างอ่ะ
ของดี
กากไก่
แก้เผ็ด
อืม
อืม
ขอบคุณมากยังไงอย่างนี้
ผมขอ
ครับผมกินเยอะๆนะ
สิบสี่สิบห้าตัวอ่ะ
มาดีดูหากุ้งไอ้หลุย บาดทุกคนสมใจอย่างจริงน้ำจิ้มแบบโคตรซาดิสอ่ะนี่ขนาดไม่เผ็ดมากนะเนี่ย
อืม แกงก็อร่อยเห็นแม่ทำอะไรน่ากินหนูทำไปเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ห้าเม็ดนะเผ็ดไหม
ไม่ค่อยเผ็ดมาก
อืม
อืม
อือหือ มารีกินโคตรอร่อยอ่ะ
แต่ก็อิ่มลงนะ
หลุยเอาแม่เลี้ยงให้
จุกเลยครับ
โอ้โห
สิบสิบห้าตัว
ยี่สิบละมั้งยี่สิบแล้ว
อร่อยยี่สิบแม่ดูไหมกินไปเท่าไหร่สิบสองตัว
เดี๋ยวแม่ลุยเองเท่านั้น ทุกคน ไปค่ะ อือหือ
อืม
อือหือ
แม่กินบึ้งบั้มจัดอ่ะ
อือหือ
ว่าเอาข้าวหมูกินได้ไหม
ได้ อืม เออไม่ไหวแล้วมันกินเยอะจัด
แตงมาเนี่ย
ถ้ากินแตงเหรอ
ไปครับ
ถ้ามันกินแตงแล้วผิวดีนะ ผิวมันฉ่ำน้ำจริง
ต้องเป็นเรื่องอะไรไหมใช่หรอ
ๆอืมทำให้ผิวเราเด้งแตงมันอุ้มน้ำไง
แล้วมะเขือเทศหรือเปล่า
เอออันนั้นมะเขือเทศหรือเปล่า
มะเขือเทศก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
กินไหมใช่เนี่ย
อืม
อืมอิ่มแล้ว มาเลยอ่ะแตง
อืม ตรงไหมแต่แม่ผมทำอะไรก็อร่อยจริงๆนะ
นั่นก็หาพวกวันแม่นี่แหละ
ไม่ได้อวย
อืม
ไอ้ไอ้หนุ่ยอร่อยจริงไหม
อร่อยจริง
มันกินเยอะนะ
เยอะมาก
ยี่สิบกว่าตัวแล้วมั้ง
อืมทำไมน้ำจิ้มมันเป็นสีนี้ล่ะแม่
ใส่แล้วผักชี
อ๋อ
ต้นหนึ่งแต่ไม่ได้บดนะตำเอาพริกเขียวห้าเม็ดพริกแดงห้าเม็ดกระเทียม
คือ อืม ทุกคนครับคือคลิปเนี้ยผมจะกินให้มันหมดนี่เลยเนาะมันจะหมดอยู่แล้ว
อืม ใช่อร่อยมากเลย
เนี่ยเขากินแตงจนจะหมดอยู่แล้วนะคนดูแบบปลื้มเลยทุกทีกินไม่ค่อยหมด
ใช่
คนดูบอก
สรุปทำคลิปแตงหรือทำคลิปกุ้ง
กินกุ้งแต่ว่าแตงมันก็อร่อยมัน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 ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ลุยเขาไปกินแบบนี่ไง
หลุดมันไม่กินมะระถูกไหมล่ะแม่ไม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่เอาอืม
ใช่ ใช่ อุ้ยแซ่บ แซ่บเนาะ กุ้งแช่
อืมจะหมดแล้ว
อืม
ตากล้องอดนะ อร่อยเกิน
เนาะ
กินไม่ไหว
แต่ก็คนนะอร่อยเกิน
ตากล้องบอกวันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ากินอะไรนะ
บอกใช่
ท้องเสียท้องเสีย
ท้องเสียไงอืม
วันนี้ตะกล้องซัดอะไรมุ่นไปหมดเลย กาแฟกันนั่นน่ะ
กาแฟแล้วก็ชาบูโอ้กินแบบจัดเซเลย
ตับ อืม
เมื่อวานเนี่ยจนแบบท้องไส้ปั่นป่วนอ่ะมารีพาไปกินเมื่อวานเนี่ยโอ้โหบุ้มบั้มอ่ะ กินยำพุงกลางแบบออกจากร้านแบบแทบอ้วกอ่ะ
จะหมดแล้วแม่
อืมเดี๋ยว
หรือมันก็เป็นกำลังใจให้น่ะ
อืมไปละ
ได้ครับ
เป็นครั้งแรกมั้งที่เราทำคลิปที่กินหมดถาดเนาะ ใช่ไหมผู้ที่เหลือเยอะมากเลยน่ะเหลือกี่ตัวมาเรียน
โอ้เป็นสิบอ่ะ
นั่นหนึ่งหนึ่งสอง
หนูกินไปยี่สิบกว่าตัวแล้วแม่ยังไม่ค่อยกิน
สาม
อืม
สี่
หนูกินไปกี่ตัวสี่ตัว
ห้า หก
เออ
เจ็ด
แปด
แปดเก้าเอาไปรับผิดชอบไปดิ
มา
นะ
ไป
รวมเลย
อือหือ
เที่ยง
อันนี้ก็อร่อยทุกคนเพิ่งกลับมาจากในเมืองโซ้ยหิว
เนี่ย อื
อืม
ม
เป็นไงล่ะไม่ต้องพูดถึงแล้วใช่ไหมแซ่บ
หมดเร็ว
เอาให้หมดนะให้ให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าแตงก็ไม่เหลือกุ้งก็ไม่เหลือใช่ไหมทุกคนไปค่ะอือหือ อือหือ
อร่อยจัดอร่อยตามที่ไอ้หลุยบอกเลยจะจะเป็นเมนูโปรดเหมือนไอ้หลุยละ
อืม ใช่ อือหือ
อืม
อืม
เป็นอะไร
โอ้มัน
อิ่มเลย
แน่นเนี่ย
กินเยอะ
รับจบเอง
อืมคนละตัวลูกเราสามตัวท้ายนกสู้ๆ
อืมหมดแล้ว challenge นี้
อือหือเยอะแล้วสุดท้ายนะครับไปกัน
อืม
อืม
สวย
อืมอืมตัวละชิ้นด้วยสุดท้ายอือหือจับบ้าง
อืม
อื
หมด
ม
สวยมากอืม
เป็นครั้งแรกนะคะ
ตอนทำเนียนต้องซดน้ำซุปให้หมด
เป็นครั้งแรกทุกคนเอ้ยกินบ่เหลือหอดแตงหอดกุ้งเหลือแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงมาดิ
อร่อยครับอืม
อืม
แซ่บ
อิ่มแล้วบาดนี้กะพี่จิ้มให้อีเมด้วย
ขอบคุณมากนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมก็ภูมิใจมากเป็นคลิปที่แบบว่ากินจนจนหมดรอบหน้าเอาอะไรมาแบบอย่างนี้อีกแม่
อ่ะมาเรียกกินอะไรอ่ะ
แบบอย่างเงี้ยถาดยักษ์แล้วของกินหมดแบบพอดีแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยแบบนี้มันมันซ้ำกันต้องเอาเมนูใหม่เอาเป็นเมี่ยงไหม
เอาเมนูใหม่ เมี่ยงอะไรเมี่ยงกินหมดไหมน่ะ
เมี่ยงซีฟู้ดก็อย่างละหน่อยละหน่อยละหน่อยทำให้ดูสวยงาม
ผัก อ๋อได
อ๋อ
้
อืมใช่ไหมอืมโอเคทุกคนเนาะ
เอามาสักยี่สิบคำอ่ะยี่สิบห้าคำ
เอาอย่างละนิดอย่างหน่อยเนาะ
หารกันคนละเจ็ดคำเออ
ใช่เหรอ ว่าไป
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
อ่ะ
subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่เห็นไหมแม่พยายามลงคลิปทุกวัน
ใช่เพื่อทุกคนเพื่อคนดูด้วยเดี๋ยวจะลืมแม่แหม่มไปซะก่อนเนาะเออลงบ่อยๆจะได้ไม่ต้องลืมกันเนาะจะแสนซับแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบาย